ซื้ออะไรดีอะลูก candy เช็คน้ำหวานเช็คอุตานั่นมันป้าใหญ่รวยล้นฟ้านี่นามาเทียนึกว่าเหมาทั้งร้านเลยนะเธอ หนูอยากได้ที่มันใหญ่ๆราจัดเต็มเลยแม่ ใหญ่กว่านั้นอีก จัดมาสิพนักงาน เอาไปจ่ายไม่อั้นเลยนะจ๊ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบบิ๊กเบิ้มอะ Thank you รักแม่ที่สุด รู้ใจหนูซะจริงๆเลย อันนี้อ่ะเอาทั้งหมดใส่ถุงเลยนะนี่ค่ะถุงทองคำแท้100%หรอเมลานี่ลูกแม่
หืม
หายไปไหนแล้วลูก จะเอ๋โอ้ยว่าใจจะวาย สองแม่ลูกคู่เนี้ยตลกเป็นบ้า ชอบไหมจ๊ะ ที่สุดเลยค่ะ Welcome ค่ะ ทางนี้จะลูกอยากจะกินอะไรเลือกเลยนะดูท่าเหมือนจะไม่ค่อยมีตังค์นะ
หืม
หิวอ่ะ ใจเย็นลูกแม่ หม่ำนี่ไปก่อนนะ อ๋อหนูเบื่อแล้ว โอเคก็ได้งั้นเดี๋ยวแม่จัดการให้ลูกนะ นี่ตามสบายนะลูกอย่าเคี้ยวเสียงดังล่ะได้ค่ะ อร่อยอ่ะ เอานี่คอแห้งไหมจ๊ะสาวน้อยของแม่ ชื่นใจจริงๆเลย และนี่ช็อกโกแลตสักหน่อยนะลูกนะลุยเลยจ้ะลูกรัก หม่ำแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหยุดก่อนค่ะสองคนนี้มีพิรุธตั้งแต่เมื่อกี้แล้วฮะนี่หนูเปล่านะคะ <laughs> ในท้องมีแต่อึนะจ๊ะ ถัดไป แน่หัวขโมย เตรียมใจไว้ให้ดีเลยนะสาวน้อย จับเลยค่ะคุณตำรวจไหนขอตรวจสอบหลักฐานหน่อยสิดูเลย ฮะคิดออกแล้วโกหกไม่เห็นจะมีอะไรเลย ตำรวจตาถั่วเอ้ยแจ้งความเท็จเหรอมันแน่ เฮ้ย รอดตัวไป โอ้โห ให้ตายสิห้องน้ำคนแม่อลังการน่ะ น้ำหอมแสนแพง แค่ได้กลิ่นก็ใจละลาย แต่ขวดนี้ดูแปลกๆนะ ว้าวนี่มันน้ำทองคำ อ๋อรู้ล่ะ เอาไปขายดีกว่า รวยแน่ <laughs> หนาวจังเลยห้องน้ำ น่ากลัวมีจุดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ รีบๆอาบน้ำดีกว่าเรา อาฮะ ฮะ น้ำไม่ออกเหรออย่ามาเล่นตลกนะ เนี่ย ฝักบัวเนี่ยไม่ได้ใช้มากี่ชาติกันแล้วปะเนี่ย น้ำเน่า ช่างประปาต้องมากรองน้ำด่วนเลยอะ เลอะไม่เหลือชิ้นดี Morning baby วันเกิดใครนะ <laughs> My birthday เองค่ะมามี พ่อบ้านอันนี้ breakfast จ้ะซีฟู้ดจัดเต็มนะเกรดพรีเมียมคัดพิเศษเลยนะจ๊ะ อยากกินอันนู้นนะฟาสต์ฟู้ดส่วนใหญ่ครับ สำหรับเซเนมาไฮโซโชคดีซะจริงๆเกิดวันเดียวกับเจ้าของเลยนะสาวน้อย แม่หม่ำใหญ่เลย ลูกหาย ลูกแม่ แย่งน้องแบบนั้นไม่ได้นะจ๊ะเอ้ย ให้ตายสิขอแม่ร่วมวงด้วยคนก็แล้วกันน่ะ birthday นะจ๊ะ แซ่บอีหลีเวอร์งม พิซซ่าครับไม่เอาไม่รอดอ่ะ ได้ no problem ครับ Love you นะคะมามี ลูกตื่น สุขสันต์วันเกิดดวงใจของแม่ ตื่นเต้นจังเบย มื้อเช้าแล้วจ้ะลูกทำสุดฝีมือเลย คุณแม่ นี่ มีเทียนให้เป่าด้วยนะจ๊ะนี่เลย น่าหม่ำใช่ไหมล่ะลูก ว้าตายแล้ว เลอะไปหมดเลยลูก หนูอยากจะหม่ำพิซซ่าค่ะแม่จ๋าพิซซ่า จะไปหามาจากไหนกันล่ะเนี่ย
หืม
โอ้ลองดูในตู้เสื้อผ้าดีกว่า ว่าแต่พิซซ่าคืออะไรนะลูก เกิดมาแม่ยังไม่เคยเห็นเลย อุ้ยตายวายกรีดจานบินเหรอเนี่ยเหรอที่ลูกว่าอยากหม่ำอ่ะ นี่แหละค่ะที่หนูใฝ่ฝันนะ แม่ปลื้ม อร่อย คุณแม่ของหนูเนี่ยช่างดีเลิศประเสริฐศรี รักนะจ๊ะ ได้รับบัตรเชิญไปงานปาร์ตี้สละโสด ใส่อะไรดีนะมีแต่ชุดซ้ำๆเคยใส่แล้วทั้งนั้นเลยเฮ้ย เก็บทิ้งไปให้หมดเลย เฮ้ย ให้ตายสิ อ๋อคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ เฮ้ย ปังปีนาศมากแม่ My gosh darling เฉยระเบิดเลยลูกไม่ผ่านอย่างแรงอ่ะช่วยแปลงโฉมให้ลูกฉันทีนะสบายมากค่ะ เริ่มแล้วนะรับรองสวยฉ่ำไม่มีใครเกิน ตลบอบอวนแป้งเข้าเต็มปากเลยสุดปังค่ะเลิศมากแม่ ชุดทองปังๆต้องมาแล้วละจ้ะตะลึงจนพูดไม่ออกเลยละสิสวยหรูดูแพงออกตัวแรงแซงทางโค้งจ้าทำดีอ่ะ นี่ค่ะเตรียมออกรถ ถึงเวลาเฉิดฉายแล้ว ภูมิใจจริงๆเลยเอาล่ะถึงที่ฉันบ้างแล้ว ไงชาว TikTok ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์ สงสัยคงจะไม่ชอบกันใช่ปะ โถ คิดออกแล้วแป๊บนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะลูกรัก นี่คือพี่บี้ TikToker ดาวรุ่งพุ่งแรง โย่แคเร่ผมจะทำให้คุณดังเองมา ถึงเวลาทำคอนเทนต์แล้วจ้าปังแน่ใช่ไหมคะพี่ขาเริ่มเลยจ้าฮัลโหล เลิศ สำเร็จ และโพสต์เจ๋ง ไปละแล้วเจอกันนะจ๊ะ วันว่างที่แสนน่าเบื่อ อยากมี iPhone ไว้เล่น TikTok แบบเพื่อนบ้างจังเลย ต้องมีให้ได้สิแค่นี้ก็สำเร็จแล้ว iPhone กล่องลัง แต่ออกมาไม่ปังซะเท่าไหร่ โถลูกเหรอ หนูอยากได้ของจริงอะค่ะคุณแม่ ใจเย็นนะจ๊ะลูกเชื่อใจแม่ได้ ดูท่าไม่น่ารอดอะเอานะเชื่อแม่สิ นี่แน่ สวยปังอลังเวอร์สวยกว่าเซลฟี่เองซะอีกนะจ๊ะยังไม่หมดแค่นี้นะม้วนม้วนแล้วก็ เย้ง หรอ เหมือนส่งอีเมลอุ๊ยมีส่งกลับมาด้วยเหรอ หัวใจมามี รสสุดา เน่พนักงาน อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุณผู้หญิง ซุปดอกกุหลาบแบบฮารุหราหมาเห่า ลูกจ้ะ นั่นสำหรับล้างมือนะ เรียบร้อยจานหลักกำลังจะมาแล้วนะคะ ฮัลโหล หอยนางรม หน้าตาดูพิลึกกึกกือจะมาเลยอ่ะ แข็งแป๊กเลย ดูแม่นะจ๊ะลูกรัก บีบเลมอนลงไปนิดนึง จากนั้นก็โซยเลยลูก จะรอดไหมเนี่ย บีบลงไป แซ่บแน่นะจ้าโซย หนูจะพ่นออกมาแบบนี้ไม่ได้นะลูก มาแล้วจ้ะลูกจ๋า สลัดที่หนูอยากมัมเบิ่มเบิ่ม อ๋อ thanks นะคะมัมมี่มัมเลยนะคะ ฮะ มัมตามแม่แบบนี้เลยจ้ะ แซ่บจริงอะไรจริงอ่ะ อุ๊ยตายลืมใส่ผ้ากันเปื้อนซะได้ มะเขือเทศมานี่ โทษทีนะจ้าลูกรักของแม่ ว้าวเจ๋งอะ ตู้เสื้อผ้าของแม่นี่นา ตู้เสื้อผ้าของแม่นี่นาเจ๋งเลย นี่ชุดของแม่เหรอแบบนี้เราจะต้องมีพลังสมใจแน่ๆเลย เอ๊ะถ้าเราใส่ไปโรงเรียนจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ <laughs> ที่โรงเรียนหอนั่นอะไรอ่ะ นี่พวกเธอทำตัวขยันหน่อย <laughs> มีตำรวจมาตรวจที่โรงเรียนน่ะหยุยตำรวจมาได้ยังไงอ้าวจูลี่นอนไม่รู้เรื่องเลยเอาล่ะทุกคน นี่คุณตำรวจครับกินขนมของผมได้นะฮะ นี่ค่ะเอาไปให้หมดเลย แม่ไม่น่าเชื่อไอ้ชุดนี้จะมีพลังเยอะขนาดนี้ นี่เธอเอามานี่นะน้อยไม่รู้เรื่องเลยนะยะเนี่ย โอ้โอ้แย่แล้วแม่เทรซี่ตามมาหาชุดแล้วลีน่าหาสวยแน่เลยถ้าแม่จับได้แบบนี้แล้วก็ หา ไม่นะนี่เธอจะใส่ลายป้ายสีจูลี่ไม่ได้นะ นี่ใครกล้าเอาชุดเจ้าหน้าที่มาใส่กันนะฮะอ๋อแม่คะหนูรู้ตัวคนร้ายแล้วยายนี่เอาไปค่ะแม่ โอ้หลักฐานคาตาเลย นี่เธอตื่นฮะ อะไรคะฮะ นี่มันอะไรอะเข้าคุกไปเลย ไม่ นี่มันอะไรเดี๋ยวฉันบริสุทธิ์นะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะจ๊ะ คลิปใหม่กำลังจะมาในไม่ช้า อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่ง เอาล่ะ แล้วเจอกัน